มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดผับบาร์ทุกแห่ง หลังชลบุรีแถลงยันพบผู้ป่วยโควิดแล้ว 6 รายค่ะ เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2563 ทีมข่าวสยามนิวได้รับรายงานว่าที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายแพทย์อภิรัตน์ กตัญญุตานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีแถลงข่าว ถึงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันแล้ว 6 รายค่ะ ผู้ที่อยู่ระหว่างเฝ้าระวังโรค 486 ราย อยู่ระหว่างรอผลตรวจ 40 ราย ผู้สัมผัสใกล้ชิด 288 ราย แต่ในจำนวนนี้นะคะไม่พบเชื้อ 191 ราย รอผลอยู่อีก 97 รายค่ะ นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวว่า คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีมีมติ เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 35 ของพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 ออกคำสั่งให้ดำเนินการปิดสถานบริการ บาร์ ผับ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สปา เสริมความงาม โรงภาพยนตร์ทุกแห่งเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 63 ส่วนสนามไก่ชน สนามมวย และก็สถานออกกำลังกายในที่ร่มหรือว่าฟิตเนสนั้น สั่งปิดให้บริการจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ และให้งดการจัดกิจกรรมรวมกับคนจำนวนมาก หรือว่าหากมีความจำเป็นต้องจัดกิจกรรมนะคะ ต้องนั่งห่างกันไม่น้อยกว่าระยะ 1 เมตรค่ะ ด้านนายแพทย์อภิรัตน์กตัญญุตานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีกล่าวว่า ขอให้ผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน หรือว่าเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง หรือพื้นที่ที่มีรายงานการระบาด แยกกักกันตัวเองที่บ้านเป็นเวลา 14 วัน โดยวัดอุณหภูมิร่างกายทุกวันนะคะ หากพบว่ามีไข้ร่วมกับอาการทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หอบเหนื่อย ให้รีบไปพบแพทย์ โดยแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อหรือว่าแจ้งไปที่ 1669 เพื่อประสานการรับตัวค่ะ ล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ปิดปากจมูกด้วยกระดาษทิชชู่ทุกครั้งที่ไอและจามนะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดบุคคลอื่นในที่พักอาศัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังและอยู่ห่างจากคนอื่นไม่น้อยกว่า 1-2 เมตร หรือว่า 1-2 ช่วงแขน ใช้เวลาพบปะผู้อื่นให้สั้นที่สุด แยกห้องนอน แยกของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น เสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว จานชาม ช้อน แก้วน้ำ หลอดดูดน้ำ โทรศัพท์มือถือ ทั้งให้แยกทำความสะอาดแยกน้ำดื่มเฉพาะ แยกสำหรับอาหาร ไม่รับประทานอาหารร่วมกับคนในครอบครัวนะคะ แยกขยะที่ปนเปื้อนน้ำมูกน้ำลาย เช่น หน้ากากอนามัยกระดาษทิชชู่ ให้เก็บรวบรวม และทำลายเชื้อทุกวันโดยใส่ถุงขยะ2ชั้น ทำลายเชื้อโดยราดด้วยน้ำยาฟอกขาว และมัดปากถุงให้แน่นค่ะ สำหรับประชาชนทั่วไปขอให้สร้างสุขอนามัย ยึดหลัก ลด เลี่ยง ดูแล หรือว่าคือความเสี่ยงด้วยการล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ให้บ่อยขึ้นนะคะ หากรู้สึกไม่สบาย ไอจามให้สวมหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด และพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น เลี่ยงการใช้มือสัมผัสที่หน้าค่ะ นอกจากนี้ประชาชนสามารถประเมินความเสี่ยงก่อนมาโรงพยาบาลได้จากแบบประเมินออนไลน์ของโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ โปรดติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีสายด่วน 038119777 หรือว่าสายด่วนกรมควบคุมโรค 1442 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ